คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะมูเตรวยวันนี้ก็มาเจอกับมิ้นคนเดิมนะจ๊ะ วันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเกมอัญมณีห้วงกาแล็กซี่นะคะ โอเคค่ะก็ปรับ bet กันเลยนะคะ ไปลุยกันเลยจ้า ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะแจกหรือเปล่านะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ขอให้เล่นได้ถอนทุกคนนะ ตอนนี้ก็มาลุ้นกันนะคะว่า เกมนี้จะจ่ายให้เราไหมนะ โอ้โหมาแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
Bonus respin.
เขาจะหมุนซ้ำนะคะ ถ้ามีการคอมโบเกิดขึ้นเนี่ย ตัวรอบที่สะสมจะไม่หมดไปนะคะ เกมนี้เนี่ยเล่นเหมือนกับคล้ายๆกับเกมอันนี้เลยนะทุกคนแพนกวินอะเหมือนกันเลย คล้ายๆกันเลย ประมาณเดียวกันเลยนะคะ ดอกนี้ได้มา720นะจ๊ะ จะมีการเพิ่มตัวคูณนะ แล้วก็มีการเพิ่มรอบด้วยนะคะ แต่เกมนี้ไม่เหมือนเกมแพนกวินตรงที่ว่าตัวคูณเนี่ยเขาจะเพิ่มไปอยู่แล้วนะ ไม่ต้องมาสะสมเหมือนนกแพนกวินนะ เพราะว่าแพนกวินอะต้องเก็บตัวคูณด้วยแล้วก็ต้องเก็บรอบด้วยนะคะ แต่เกมนี้เนี่ยเก็บแค่รอบอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ตัวคูณเนี่ยจะไหลไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตาม step ของมันนะ โอเค ได้มา 2,100 นะคะ super mega เนาะ
Multiplier. Respin.
ตอนนี้ก็คูณ6ไปแล้วนะจ๊ะ โอเค ได้รอบมานะ เก็บรอบมาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ ตอนนี้รัวศูนย์รอบแล้ว โอ้ยังไงคูณ8แล้วตอนนี้ โอ้โห จบเลย จบเลยได้มา 3,493 นะคะ โอเคไม่เป็นไรเราไปกันต่อเลยนะจ๊ะ ได้กำไรมาแล้ว ขอปรับ bet ขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะคะ เพื่อความบันเทิงเนาะ bet 100ไปเลยจ้ะ สวยมากไปต่อเลยลูก โอ้โห ตัว A มาแบบนี้ก็แตกไปสิครับผม เอาเรื่องนะ เอาเรื่อง
Respin.
หมุนฟรีไปสิจ้าเก็บไป เก็บไปลูก เก็บไป เลิศ เลิศมาก 2 รอบหมุน เก็บกันไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ โอเค
Multiplier. Multiplier.
ตอนนี้ก็คูณ6ไปแล้วนะคะ โอ้โหอัญมณีแดงสวย สวยมากจ้าดอกนี้เลิศได้มา 3,600 นะคะ ไปกันต่อเลยนะจ๊ะยังเหลืออีก1หมุนนะทุกคน ยังเก็บกันได้อยู่นะโอ้โหดอกนี้สุด ดอกนี้โคตรปังอ่ะโอ้โหเลิศเลิศเลิศ เกินไป คูณ7ไปเลยสิครับ 22,568 นะคะสวยมากดอกนี้ super mega ไปเลย เลิศ ตอนนี้เรามี2รอบแล้วนะ คูณ8ไปอีก คูณ9ไปจ้ะ เอายังไง โอ้โหหมดรอบแล้วนะคะ โอเคก็ถือว่าเก็บกันมาได้เยอะอยู่นะ 31,212 นะคะ เลิศมากปังไม่ไหวเลยนะ โอ้โหสุดจริงอะไปกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในเบ็ด100โอ้โหดอกนี้สวยมากทุกคน เป็นเต็มแถวเลยอ่ะโอ้โหแล้วตัวใหญ่ด้วยนะตัวเนี้ย อัญมณีสีเหลืองเนี่ยคือแพงนะ โอ้โห ปังว่ะเอาเรื่อง เอาเรื่องเลยวันนี้เอาเรื่องเลย ได้ค่าหนุ่มแล้ว โอ้โหดอกนี้ได้มา 16,000 อ่ะทุกคนสุดยอดมากแตกนอกอ่ะ โอ้โหปังไม่ไหวอ่ะเข้าโบนัสอีก โอ้โหยังไงล่ะแม่ จัดมาแบบนี้ก็ตกใจดิแจกดีเลยขนาดนั้น ตัวแพงเนี่ยออกยากมากนะทุกคนถ้ามันออกมาแสดงว่าจ่ายแล้วแหละ ปกติอัญมณีแดงกับอัญมณีสีเหลืองเนี่ยออกยากมากๆเลยนะคะ ยังไงเอ่ยไปกันต่อ ลุย ลุยต่อไหมโอ้โหจบรอบนี้ไปแล้วนะคะ โอเครวมรางวัลแล้วนะคะได้ 18,920 บาทนะ สุด บอกเลยว่าสุดจริงๆใครไม่เล่นก็คือพลาดจริงๆเลยนะคะนาทีนี้โอ้โหเป็นยังไง เป็นยังไงของจริงมันอยู่ตรงนี้ โอ้โหรางวัลก็โตคือขึ้นไม่หยุดเลยมาเป็นแถวแบบนี้เลยนะคะได้มา 3,200 นะคะดอกนี้ โอ้โหสุดจริงๆนะ ไปกันต่อเลยไปกันต่อเลย โอ้โหอย่างมันอะ เอาเรื่องเหมือนกันนะ โอ้โหยังไงยังไง มาเป็นแถวแถวแบบนี้บอกเลย หวานเจี๊ยบแน่ๆโอ้โหได้มาอีก 3,200 ทุกคนสุดยอด ไปกันต่อเลยค่ะตอนนี้ก้อนหินคือแตกแล้วเลยอีก3ก้อนเท่านั้นโอ้โหไม่แตก ไปต่อลูกขอเข้าโบนัสอีกสักรอบมา จัดไป สวยโอ้โห เอาละเว้ยเอาละเว้ย
Respin.
รอบนี้ขอปังๆขอปังๆเลยสาธุเพียงๆ
Respin.
เก็บรอบเก็บรอบ ไป ลุยต่อลุยต่อได้มา1รอบแล้ว
Multiplier.
สวย ไปต่อ
Respin.
จังหวะนี้คือขอให้คอมโบมาดีดีเท่านั้นนะเพราะว่าถ้าไม่มีรอบก็เล่นไม่ได้นะคะ ขอให้เขาได้เก็บรอบไปเรื่อยๆเลยนะ สวย คูณ6แล้วนะคะตอนนี้คูณ7ไปแล้ว เอาสิ เอาสิ เอาสิ2,240จ้ะ ไปกันต่อเลยนะคะตอนนี้ตัวคูณก็คือขึ้นเรื่อยๆแล้วนะจ๊ะ สวย สวยดอกนี้คูณ8 2,880นะคะดอกนี้นะเอาเหลืออีกเหลืออีกยังเหลือรอบอยู่ ไปให้สุด ขอหนักๆสักดอกมา โอ้โหรอบสุดท้ายโอเค ถือว่าดีนะคะได้มา 1764 นะจ๊ะ รวมรางวัลรอบนี้แล้วเนาะโอเคค่ะก็ได้รางวัลสะสมกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ 70,000 แล้วทุกคน โอ้โหจากทุนเราเนี่ยแค่100 กว่าบาทนะโอ้โหสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย